สวัสดีครับ มาแล้ว mui za ครับ วันนี้เสนอจุครับ จุปีแรกนะครับ ของปีใหม่ปีนี้นะครับ ต้อนรับปีใหม่ครับ จุครับ โอ้ย ดูนี่ แบ่งจุด้วยครับ แล้วก็ย่างด้วยครับ นี่เชฟก๊อฟครับ แห่งบ้านแดงครับ บ้านแดงน้อยครับ ขอนแก่นครับ นี่ นี่ครับ แล้วนี่ก็เป็นปลาย่างนะครับ ปลานิลย่างนะครับ นี่ โอ้โห ใกล้แล้วครับ ตะเกียมอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาแบบติดมันออกนะครับ เพื่อจะมาทำจุนะครับ โอ้โห นี่เครื่องในนะครับ มีผักเคียงนะครับ ผักแกล้มครับ แจ๋วเลยครับ จุ จุ จุครับ จุ โอ้โห เราจะจุได้ไหมอย่างนี้เนื้อ <laughs> นี่เชฟบ้านแดงน้อยนะครับ ขอนแก่นครับ มืออาชีพนะครับ การแบบซอยนะครับ แล่เอามันออก เอามันไปย่างนะครับ เหลือแต่เนื้อนะครับ มาจุครับ นี่ครับ เริ่มซอยจุแล้วครับ นี่เขาเรียกซอยนะครับ นี่ โอ้ย จุของแท้นะครับ ย่ำเข้าเปล่า บาลูเนี่ย ติดมันเหลือเกิน โอ้โห นี่ครับ นี่ ตับ
ไปแม่เขาเลย
นี่ครับ ปลานิลเราสุกแล้วนะครับ อันนี้ครับ หน้ากากหมูย่างนะครับ ชุดใหญ่งานใหญ่นะครับวันนี้ นี่ครับ ถ้ามือไม่แดงแรงไม่เดินนะครับ มือไม่แดงแรงไม่มี โอ้ย โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
30 กีบ
30 กีบ หรือเรียกอย่างว่าริ้วใช่ ผ้าขี้ริ้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เออ
ยังไม่ได้ถ่ายเอา เออ ผมบอกไง มือได้ถ่ายรูปไป ไอ้บอกไอ้กับ
นี่ครับ ตามด้วยคันแทนะครับ คันนาครับ คันนา โอ้โห เหนียวโพดนี่ กรุบกรับกรุบกรับเลยนี่ โอ้ ขนาดหั่นยังไม่เข้า หรือว่ามีดไม่คมไม่รู้นะ <laughs> นี่เตรียมเครื่องไว้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้จุแล้วครับ อันนี้เขาเอิ้นดอกจอกครับ นี่ ดอกจอกวัวครับ ใช่เปล่าไม่รู้ คอมเมนต์มานะครับ FC ทุกท่านนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่เด้อ เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ <laughs> นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนั้นมันติดพังผืดไง ตับใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไว้ปิ้งก็ได้มั้งแค่นั้นนะ
หมดแล้วครับ
เออ ต่อไปก็น้ำจิ้มนะครับ อันนี้เราต้องต้มก่อนไหม
ไม่ก็ได้ครับ
แน่ตัวเนี้ย เพี้ยนะ เออ ครับ อื้อหือ สวยงาม ต่อด้วยหน้ากากหมูเลยนะครับ อื้อหือ พริกครับ ไม่ใช่พริกเผ็ดนะครับ อันนี้พริกหมูครับ สวยงามครับ คืนนี้ยาวครับ คืนนี้ยาว ไปนี่ครับ ต้มเพี้ยก่อนครับ เพื่อเพิ่มความนัวปรุงแต่งด้วยใช่ไหม โอ้ย น้ำแตก ขี้แตกแล้วครับ ขี้แตก <laughs> โอ้ กลิ่นนี่แบบ อื้อหือ ได้ใจเลยกลิ่นเนี่ย กลิ่นขี้เลยครับ กลิ่นขี้เลย <laughs> ตามด้วยไส้ขี้ครับ อื้อหือ ผงขี้ครับ นัวๆ ครับ นัวๆ ต้มเอารสชาติมันนะครับ นี่ครับ ซอยเครื่องทำน้ำจิ้มนะครับ หอมชีครับ นี่ครับ ที่เราไปต้มมานะครับ เพี้ยสดครับ ไปต้มมาครับ ก็ตามด้วยพริกป่นครับ ชุดจวดไปเลยครับ แซ่บๆ เลย ตามด้วยข้าวคั่วครับ หอมๆ ครับ นี่ ของแท้ ของแท้ นี่ครับ ดีครับ จวดจวด นี่ครับ ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ โอ้ย ถ้าลืมนี่จบเลยครับ โอ้ นี่ครับ นัวอยู่ตรงนี้เลย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ถ้าใส่น้อยก็อร่อยแค่สองคนนะครับ ถ้าใส่หลายก็อร่อยเป็น 10 แล้วครับ นี่เชฟ เชฟ นี่ อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เชฟเนี่ยครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ ข้นๆ เลยไหม
ใช่ครับ
เชฟชิมก่อนครับ โอ้ เป็นตอน เป็นตอน นี่ครับ ให้เชฟชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงครับ ยกถ้วยขึ้นไปเลยครับ เอ้ย
ได้ครับ
เฮ้ย แซ่บ แซ่บ อื้อหือ แซ่บไม่แซ่บก็บอกแซ่บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะครับ ไป เชฟบอกโอเคแล้ว อื้อหือ ต้องเพิ่มอะไรไหม น้ำจิ้ม อ๋อ เพิ่มน้ำดี น้ำนัว น้ำนัว
ครับ
เชฟบอกโอเคแล้วครับ อุ้ย น้ำลายไหลครับ มือไม่แดงแรงไม่มีนะครับ โอ้ เมนูนี้ โอเค